สวัสดีครับ ขออนุญาตรายงานช่อง รองนายกครับ สำหรับมื้อนี้เดินทางมากับเซียนแอปครับเนี่ยครับเซียนแอปครับ
ครับ
ครับผมสลัวจังน้อยครับกล้องบ่ดี เออเป็นไดผู้ซองกล้องเบิ่ง
นกเขาแล้วครับผมเสร็จแล้ว
ฮะ
นกเสร็จแล้วครับผม
นกเหยียบแล้ว
เดี๋ยวแล้วครับ
เป็นไงเสียงฟังเสียงได้บ่
บอปัดไหนครับ
มันอยู่ไกลบ่
มันมันมันติดสองตัวครับ
เอา
มันส่วน
อาจารย์เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับแป๊บเดียวครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเด้อ ฟังได้เห็นบ่
เห็นครับผมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วอ้าว อาครับ บรรยากาศก็สลัวสลัวครับอาจารย์ฝนก็สิตก ใจก็มัก เอาบ่อยู่ครับ ใส่บ่สูงนะครับอาจารย์ใส่ต้น เป็นพุ่มน้อยๆครับ บ่มีงานะครับก่อ ก่อลงมานะฮะเอาใส่ไม้สาวก่อลงมาให้มันเอียนนะ นั่นเลยครับเจ้า เพชรสกุลครับ อันนี้เซียนแอบไปเบิ่งให้อยู่ครับ โอ้นี่ครับอาจารย์สลัวสลัวครับ เอาเซียน ลมแห้งได้อระวังเด้อ ระวังเด้อ
โอ้ย
โอ้ยกลัวลงให้ นะครับอาจารย์ครับ เจ้าเพชรสกลครับอ่าแต้มแรกง่ายค่ายครับผม ง่ายมาจาก บ้านต้นครับเจ้าคำตะกาครับเปลี่ยนเป็นเพชรสกลครับ
มาเป็นเสียงกลางไงเลย
ชมหน่อยสิชมหน่อยสิ
อู้ได้โคตรไหม
เอามาพี่พี่ด้วยลูก
อืม
อ๋อพี่น้อง
ตกเป็นไงเลย
งามแต่ครับ พูดนะครับ
ไล่เป็นไล่หน่อยพร้อม
เหลืองไอไฮ สีติ๋วไม่หวก นี่ครับเจ้าเพชรสกลครับ อ่า
ร้อย
เจ้าเพชรสกลเนี่ยโอ้ลายงามแต่เสียแนวแต่เด้อ
แม่นครับแม่น
อืม
ผมว่าบักเสียงแง่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเด้อ เบิ่งด้านนี้ดู นี่ครับอาจารย์ครับเบิ่งต้นโตเพิ่นน้ำกันครับ ว่าแม่นอันนั้นอยู่เด้เนาะเสียนเนาะ
ประเดิมพะเนียดไม่ห้อง
ครับไปเนียนไม่เอาไปเนียนถือนกฮูกเมื่อวานเด้
บ่
ถือนก โอ้ลายข้อครับอาจารย์ ปลาลายข้อก็ โอ้นกแก่ปลาเนาะ
แม่น
ครับ ปลาลายข้องามขนาดครับ ตาสดสวด ตาสดสวดจังซี่ก็เป็นคนเป็นแต่บ่ยากนะแต่เทียงเป็นแต่เทียงดีคนตาสวด
<laughs>
นกตาสวดก็สิบ่เทียงดีกันบ่ เอาอาจารย์ ขออนุญาตแป๊บนึงครับผม เฮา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 ไปพูดแล้วเนาะ
ครับบ่ได้ถุงเขียวมา
ไปกระนำเนาะ
ครับ